เมื่อหนุ่มอิตาลีเที่ยวไทย ก็ไม่พลาดที่จะไปกินสตรีทฟู้ด แต่สถานที่ที่เขาพาไปนั้นกลับไม่เหมือนกับยูทูบเบอร์คนอื่นๆ เรียกได้ว่างานนี้เปิดโลกสตรีทฟู้ดไทยเลยจริงๆ
อร่อย That's amazing. That's amazing. I think this is my favorite. อร่อยมาก Wow. Wow.
คุณแม็กซ์จากช่อง AbroadandHungry ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คน เขาและแฟนสาวได้เดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย และได้พาแฟนๆช่องของเขาไปรู้จักกับสตรีทฟู้ดของไทย แต่สถานที่ที่เขาพาไปนั้นกลับเป็นย่านตลาดคลองเตย ซึ่งเขาได้รับคำแนะนำสถานที่แห่งนี้จากคนในละแวกนั้น แล้วอาหารที่เขาได้ชิมก็มีทั้งอาหารไทย และอาหารพม่าที่ขายอยู่ริมทาง ต้นคลิปคุณแม็กซ์ได้อธิบายว่า ตลาดคลองเตยแห่งนี้เป็นตลาดสดที่มีขนาดใหญ่และคึกคักอีกแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เป็นแหล่งรวมวัตถุดิบในการทำอาหารที่สดใหม่ ทุกอย่างที่เขาเห็นมันช่างน่าตื่นเต้น และสถานที่แห่งนี้ยังเป็นหัวใจสำคัญของหลายชีวิตในท้องถิ่น จากนั้นคุณแม็กซ์ก็พาเราไปชิมอาหารจานแรกของวันนั่นก็คือขนมจีน เขาชี้ให้ดูว่าที่ร้านแห่งนี้มีแกงอยู่หลากหลายชนิด และเขาจะเลือกชิมเป็นน้ำยากะทิใส่ลูกชิ้นปลา เพราะดูแล้วมันน่ากินมากที่สุด เมื่อพ่อค้าตักขนมจีนมาเสิร์ฟที่โต๊ะ เขาก็ต้องประหลาดใจกับผักสดที่วางอยู่ตรงหน้า คุณแม็กซ์บอกว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ และยังได้เลือกตักถั่วงอก กะหล่ำปลีซอย ผักกาดดองใส่ลงในชาม แล้วตบท้ายด้วยพริกป่นเล็กน้อย และเมื่อได้ชิมเขาก็บอกว่ารสชาติดีมาก มันมีทั้งรสชาติของมะพร้าว ความเผ็ดหวาน ส่วนเส้นก็มีความนุ่มและเขาก็ชอบที่มีการใส่ผักลงไป เพราะมันเพิ่มความสดชื่นได้ดีมาก คุณแม็กซ์ยังได้เล่าว่า สิ่งที่เขาชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำแกงที่อยู่ในหม้อใบใหญ่และเส้นขนมจีนมันมีวิธีการทำที่น่าทึ่ง แม่ค้ายังได้ตักน้ำแกงให้คุณแม็กซ์ลองชิมอีกหลายอย่าง จนเขาเอ่ยปากชมว่าแม่ค้าเป็นคนที่น่ารักมากๆ และเมื่อได้ชิมขนมจีนน้ำพริกเขาก็ถึงกับประทับใจในรสชาติจนต้องขอสั่งขนมจีนใส่น้ำพริกเพิ่มอีกหนึ่งชาม เขายังชี้ให้ดูว่าเส้นขนมจีนนี้มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ คุณแม็กซ์ยังบอกว่าถึงแม้ว่าการมาเที่ยวที่นี่ภาษาค่อนข้างจะเป็นปัญหาสำหรับเขา แต่พวกคุณดูสิพวกเขาต้อนรับผมดีมากๆ ใบหน้าของพวกแม่ค้านั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้ม แล้วแม่ค้าก็ให้เขาลองชิมน้ำแกงอีกหลายอย่าง เพื่อจะได้รู้ว่ารสชาติเป็นอย่างไร เขาเองไม่รู้ว่าอาหารชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าอะไร แต่มันอร่อยมากเลยทีเดียว เขายกให้อาหารจานนี้เป็นอาหารจานโปรด มันทำให้เขาหลงรักประเทศไทยเข้าแล้ว ช่างเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ระหว่างทางก่อนที่จะไปชิมอาหารจานต่อไป คุณแม็กซ์ก็ได้พาเดินสำรวจตลาด เขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นตลาดแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต มันเป็นอะไรที่บ้ามากที่มีทั้งรถขนของ ที่สามารถวิ่งเข้ามาในใจกลางตลาดรวมถึงรถแท็กซี่ที่เข้ามาส่งคน เขาชอบตลาดท้องถิ่นมาก เพราะมันทำให้ได้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่น รวมถึงเข้าใจวัฒนธรรมจากสิ่งที่ผู้คนเลือกซื้อ จากนั้นคุณแม็กซ์ก็ได้เดินมาเจอกับร้านขายข้าวราดแกง ซึ่งเขาเองไม่เคยเห็นร้านแบบนี้มาก่อน ที่นี่มีแกงพื้นบ้านมากมายหลายชนิด และเต็มไปด้วยคนท้องถิ่นที่มานั่งกินเป็นจำนวนมาก คุณแม็กซ์เลือกลองเป็นแกงมัสมั่นหมูสามชั้นกินคู่กันกับข้าวสวยร้อนๆ ซึ่งเขาก็ประทับใจในรสชาติ แกงมีความเข้มข้นของเครื่องเทศ รสชาติกลมกล่อมไม่เค็มจนเกินไป และแม่ค้าก็ได้แถมน้ำซุปแกงจืดมาให้เขากินแก้เผ็ดอีกด้วย มันไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้อีกแล้ว คุณแม็กซ์บอกว่าเขาชอบความเป็นมิตรของผู้คนที่นี่ มันมหัศจรรย์มากเลยจริงๆ จากนั้นคุณแม็กซ์ก็พาเดินไปในตลาดต่อ แล้วก็ได้มาเจอเข้ากับแผงขายหมูแดดเดียว ซึ่งมันสร้างความประหลาดใจให้กับเขาอีกครั้ง เขาอธิบายว่าเขาไม่รู้ว่าหมูตากแห้งเหล่านี้มันเอาไปกินอย่างไร เขาคิดว่าน่าจะเหมือนกับเนื้อตากแห้งที่สามารถเอาไปทอดได้ และเมื่อเดินต่อมาสักระยะเขาก็ได้เจอเข้ากับร้านขายบะหมี่หมูแดง คุณแม็กซ์ได้ถ่ายคลิปให้ดูถึงวิธีการปรุงของพ่อค้าที่น่าทึ่ง แล้วเขาก็ได้สั่งบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหนึ่งชามแล้วชี้ให้ดูว่า ในชามนี้มีทั้งเส้นบะหมี่ เนื้อหมูแดงเกี๊ยวไส้หมูและหัวไชเท้าชิ้นใหญ่ และเมื่อได้ชิมก็ถึงกับทึ่งในรสชาติถึงขนาดต้องยกนิ้วชื่นชมพ่อค้า เขาบอกว่ามันอร่อยมากน้ำซุปรสชาติกลมกล่อม เนื้อหมูกรุบกรอบและแน่นมาก แล้วเขาก็ชอบการจัดร้านของที่นี่ วัตถุดิบถูกโชว์อยู่ในตู้กระจกด้านนอก มันทำให้ดูน่ากินมากยิ่งขึ้นไม่ผิดหวังเลยจริงๆที่เขาแวะกินที่ร้านนี้ เมื่อออกมาจากร้านบะหมี่คุณแม็กซ์ก็ได้มาเจอเข้ากับผลไม้ที่ชื่นชอบนั่นก็คือทุเรียน แล้วเขาก็ไม่พลาดที่จะซื้อ เขายังชี้ให้ดูว่าแม่ค้ากำลังเลือกชิ้นที่ดีที่สุดให้กับเขา โดยการใช้ไม้เคาะเพื่อฟังเสียง ที่ตลาดแห่งนี้คุณสามารถเจอทุเรียนได้หลายราคา แต่แน่นอนว่า ถ้าคุณไปเดินที่ตลาดนักท่องเที่ยวมันจะมีราคาแพงกว่าที่นี่อย่างแน่นอน จากนั้นคุณแม็กซ์ก็พาชมบรรยากาศรอบๆตลาดต่อ เขาอธิบายว่า ที่ตลาดแห่งนี้มีขายทั้งอาหารสด ผัก ผลไม้หรือแม้กระทั่งเป็ด ห่านและไก่ตัวเป็นๆ ระหว่างทางเขายังแวะซื้อขนมหวานชนิดหนึ่งที่น่าจะทำจากมะพร้าวหรืออาจจะเป็นข้าวเหนียวมันดูน่าสนใจมาก แล้วเขาก็ไม่เคยเห็นรถเข็นขายของที่ตั้งเป็นซุ้มเล็กๆอยู่กลางตลาดแบบนี้ เมื่อคุณแม็กซ์ได้ลองชิมก็บอกว่า ลูกกลมๆเล็กๆที่มีลักษณะเหมือนไข่ปลานี้ เมื่อกัดเข้าไปแล้วเหมือนกับมีอะไรเด้งอยู่ในปากรสชาติของมันอร่อยมาก และขนมหวานแบบนี้เหมาะแก่การกินตอนอากาศร้อนๆเพื่อเพิ่มความสดชื่นและเพิ่มน้ำตาลให้กับร่างกาย จากนั้นคุณแม็กซ์ก็ได้พามาอีกฝั่งหนึ่งของตลาด เขาบอกว่าตรงนี้ก็มีอาหารขายหลากหลายเช่นกัน และหากคุณต้องการสัมผัสความเป็นประเทศไทยความเป็นกรุงเทพอย่างแท้จริงเขาแนะนำให้คุณมาเที่ยวที่ตลาดแห่งนี้ ระหว่างทางเขาบังเอิญเจอกับร้านขายอาหารพม่า จึงได้แวะลองชิม อาหารจานนี้ทำจากเส้นคล้ายๆกับบะหมี่ของไทย นำมาคลุกเคล้ากับเครื่องเทศและผัก เมื่อได้ชิมเขาก็บอกว่ามันสุดยอดมากเส้นหมี่มีความสดใหม่นุ่มเหนียว และมีรสเปรี้ยวบวกกับความเผ็ดนิดหน่อยกินแล้วให้ความสดชื่น เป็นอาหารพม่าที่ดูเรียบง่ายแต่รสชาติของมันอร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ คุณแม็กซ์ยังพาเราไปที่ร้านขายขนมหวานเพื่อตามหาข้าวเหนียวมะม่วง เขาเล่าว่านี่เป็นขนมหวานอย่างหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากและต้องมากินเมื่อมาเที่ยวที่ประเทศไทย แต่เขาก็ต้องผิดหวังนิดหน่อยเมื่อเจ้าของร้านบอกว่ามะม่วงไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่เลยไม่อยากขายให้ ซึ่งคุณแม็กซ์บอกว่าเขารู้สึกประทับใจในความซื่อสัตย์ของเจ้าของร้านมาก และจะต้องกลับมาที่ร้านนี้อีกอย่างแน่นอน และมาถึงร้านอาหารสุดท้ายที่คุณแม็กซ์จะแนะนำก็คืออาหารพม่าชนิดหนึ่ง ซึ่งเขาชี้ให้ดูว่ามันน่าสนใจมาก ร้านแห่งนี้ถือเป็นตำนานและโด่งดังสุดๆในตลาดแห่งนี้ มันเป็นร้านขายเนื้อหมูและเครื่องในเสียบไม้และมีหม้อน้ำซุปอยู่กลางโต๊ะ พ่อค้าอธิบายว่าหมูที่เสียบไม้ก้านยาวจะราคาไม้ละ5 บาท ส่วนก้านสั้นราคา3 ไม้10 บาท จากนั้นพ่อค้าก็ได้ตักน้ำซุปใส่ถ้วยเล็กๆที่วางอยู่ด้านหน้า คุณแม็กซ์ได้ตักน้ำจิ้มและลองชิมน้ำซุปเป็นอย่างแรกรสชาติของมันกลมกล่อมมาก พ่อค้ายังได้แนะนำเมนูขายดีของทางร้านให้ ซึ่งเป็นไส้หมูยัดด้วยข้าวเหนียวด้านใน เมื่อลองชิมคุณแม็กซ์บอกว่ารสชาติของมันไม่เหมือนกับหมูเลยสักนิด พ่อค้าก็ได้แนะนำเมนูถัดไปเป็นไข่ที่ยัดเข้าไปในไส้หมูและตามด้วยเมนูหูและลิ้นหมู แต่สิ่งที่เขาชื่นชอบที่สุดคือน้ำจิ้ม มันมีรสชาติหวาน เปรี้ยวบวกกับความเผ็ดของกระเทียมและพริก ความเผ็ดทำให้ลิ้นของเขาชาจนแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย ก่อนจะจบคลิปไปคุณแม็กซ์ได้บอกว่า มันเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมากกับอาหารท้องถิ่นที่แสนอร่อยในวันนี้ และผู้คนก็น่ารัก ทั้งพ่อค้าแม่ค้าหรือแม้แต่กระทั่งลูกค้าด้วยกันเอง เขาขอแนะนำเลยว่าถ้าคุณมาเที่ยวที่ประเทศไทยคุณต้องมาที่นี่ มันจะคุ้มค่าอย่างแน่นอน ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าในคลิปนี้จะเป็นการรีวิวอาหารที่ไม่ใช่อาหารของประเทศไทยทั้งหมด แต่สิ่งหนึ่งที่คุณแม็กซ์ได้รับก็คือการต้อนรับที่ดีในฐานะเจ้าบ้านของคนไทย ถึงแม้ว่าภาษาจะดูว่าเป็นอุปสรรคในการเดินทาง แต่เหล่าพ่อค้าแม่ค้าก็เต็มใจที่ให้ความช่วยเหลือถึงแม้พวกเขาเองจะไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ จนทำให้เป็นความประทับใจและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศของเราอีกทางหนึ่ง และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ